หนุ่มพูดกับแม่น้ำหนึ่งค่ะ ของขึ้นกลางรายการสั่งแม่น้ำหนึ่งขอโทษคนนี้ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ทางทีมงานจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของสาวน้ำหนึ่งค่ะ ออกมาแล้วสำหรับหนุ่มกรรชัยเองขอให้น้ำหนึ่งขอโทษคนคนนี้ เป็นใครมาติดตามกันค่ะ ตกเป็นประเด็นดังในโลกโซเชียลค่ะ การถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่3หลังจากมีภรรยาของพนักงานชายในบริษัท ออกมากล่าวหาว่าเธอนั้นเป็นกุ๊กกิ๊กกันกับสามีของเธอโดยทางด้านของสาวน้ำหนึ่งเองก็ได้มีการออกมาอธิบายและออกมาไลฟ์ให้เธอได้ให้หลายคนได้ฟัง พร้อมกับตั้งคำถามด้วยว่า ไม่รู้ว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยจะทำลายชื่อเสียงของเธอหรือต้องการอะไรแต่ว่าหากมีหลักฐานให้มาฟ้องได้เพราะเธออธิบายไปหลายรอบแล้ว พร้อมระบุชัดเจนค่ะว่าบริษัทมีพนักงานกว่า 80 คนแถมทุกคนก็สนิทกัน บางคนสนิทกันกว่านี้อีกด้วย กอดกันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่แค่ผู้ชายเท่านั้น แต่พนักงานหญิงเองก็สนิทเช่นกันในเรื่องการเปย์ทุกคนในบริษัทนั้น เหตุการณ์หึงหวงแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะว่าก่อนหน้านี้สาวคนนี้เองก็หึงแฟนหนุ่มของเธอกับแม่บ้านที่เป็นเพศที่3 ถ้าบอกว่าอยากจะได้สามีเขาและลูก บอกเลยว่าแค่ลูกของแม่น้ำหนึ่งเองก็3คนเลี้ยงไม่ไหวแล้ว หลังจากกระแสออกมาก็มีคนนำภาพออกไปโพสต์ค่ะ จนแม่น้ำหนึ่งออกมาอธิบายชี้แจงในรายการโหนกระแสถึงประเด็นต่างๆ เริ่มกันที่โทรศัพท์ มุมถ่ายรูป ซึ่งเธอก็อธิบายเลยว่า โทรศัพท์ที่พนักงานชายที่ชื่อฟิล์มที่เป็นคนถ่าย เป็นเครื่องรวมของบริษัทไม่ใช่แค่ฟิล์มคนเดียว เพราะพนักงานคนอื่นๆเนี่ยก็ถ่ายมุมนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะแสงและมุมด้วย ทางด้านของขับรถให้ฟิล์มขับรถให้ เธอเองก็บอกนะคะว่าไม่ใช่แค่ฟิล์ม พนักงานคนอื่นที่ขับรถเป็น เธอก็ให้มาขับให้ แถมตอบกลับว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองเองมีปัญหากัน ก่อนที่เธอคนนี้เนี่ยจะเลิกกับสามีอีก พร้อมกับบอกเรื่องที่มีเด็กบอกว่าเธอเนี่ย หน้าผากพนักงานชาย ไม่เคยทำต่อหน้าเด็ก ขนาดเอาลูกมานอนด้วยยังไม่เคยเลย งานนี้ทำเอาพิธีกรตกใจพร้อมให้หยุดพูดอย่างนี้ สาวน้ำหนึ่งเองก็เลยขอโทษพร้อมบอกว่าเธอเป็นคนบ้านนอก ซึ่งก็ได้ขอโทษอีกครั้งที่ใช้คำพูดจาหยาบคาย เพราะว่าเป็นคนบ้านนอกนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่ทางทีมงานได้นำมาฝากพร้อมทั้งนี้นะคะ เธอก็ได้ออกมาขอโทษประชาชนและบอกว่าจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับคำว่าบ้านนอก เพราะว่าคนบ้านนอกก็ไม่ได้พูดเหมือนเธอนั่นเอง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับนิสัยของเธอด้วยล่ะค่ะ อยู่กับบุคคล นิสัยส่วนบุคคลอย่างไรก็ตามก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ